เก้า และ เก้า ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะคะ เรียบร้อยค่ะสำหรับรุ่นนะคะ junior สี่ถึงเก้า ปีนะคะ เป็นยังไงบ้างคะทุกท่านได้ฟังคำตอบของรุ่น junior แล้วคะ ต่อไปรอ preteen แล้วใช่ไหมคะ มาต่อกันเนื่องๆเลยนะคะ ต่อเนื่องกันเลยสำหรับ preteen เริ่มต้นที่ ที ศูนย์ หนึ่ง น้องแบมแบมค่ะ speech หัวข้อเดียวกันนะคะ หากวันนี้คุณได้รับความพ่ายแพ้คุณจะพูดกับตัวเองกับและผู้ปกครองว่าอย่างไร เหมือนกันเลย ถ้าน้องๆเดินมาถึงหน้าไมโครโฟนแล้ว เมื่อไหร่ที่น้องๆเนี่ยเริ่มพูดเวลาจะจับขึ้นมาทันทีนะคะ ก็คือเดินมาแล้วพูดและจับเวลาเลยนะคะ แบมแบมเชิญค่ะ
ค่ะ ถ้าน้องแบมแบมได้รับความพ่ายแพ้นะคะ น้องแบมแบมจะบอกกับตัวเองว่าไม่เป็นไรค่ะ เพราะการแข่งขันย่อมมีทั้งคนแพ้และคนชนะ อย่าเอาความพ่ายแพ้มาเป็นตัวตัดสิน ว่าเราจะพ่ายแพ้ไปได้ตลอด และตลอดการแข่งขันที่ผ่านมา น้องแบมแบมใช้นี่เลยค่ะ หัวใจในการบอกกับตัวเองว่าเราต้องสู้เพื่อชัยชนะในครั้งต่อไป และน้องแบมแบมอยากจะบอกกับครอบครัวว่า ขอบคุณที่คอย support และเป็นกำลังใจมาให้น้องแบมแบมในทุกๆเวที และในท้ายนี้ขอบคุณแม่ป๋อมและพี่ดีพี่แจ๊คที่ได้จัดเวทีนี้ขึ้นมา เพื่อให้น้องแบมแบมและเพื่อนๆผู้เข้าประกวดที่มีความฝันอยากจะเป็นนางงาม ได้มาแสดงศักยภาพของตัวเอง และในวันนี้น้องแบมแบมพร้อมแล้วค่ะ ที่จะได้เป็น supermodel อุบลคนแรกของจังหวัดอุบลราชธานี Difficult doesn't mean impossible. It simply means that you have to work.
หมดเวลาค่ะ แบมแบมอยู่ต่อก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปค่ะ เดี๋ยวรอชมคะแนนของตัวเองกันสักหน่อยนะคะ ที ศูนย์ หนึ่ง แบมแบมค่ะ กรรมการขอคะแนนยกค้างไว้เลยค่ะ ที ศูนย์ หนึ่ง สิบ สิบ เก้า สิบ เก้า สิบ สิบ และ สิบ ค่ะ ขอบคุณแบมแบมค่ะ พักผ่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ที ศูนย์ เจ็ด น้องปลายฟ้า ถ้าพร้อมแล้วพูดได้เลยนะคะหนึ่งนาที ถ้าหมดเวลาไม่จะตัดนะคะ ไม่ต้องตกใจ พร้อมแล้วเชิญได้เลยนะคะ
ค่ะ ถ้าหนูได้รับความพ่ายแพ้นะคะ หนูจะบอกกับตัวเองว่าทุกการประกวดเนี่ยก็เปรียบเสมือนกีฬาที่มีแพ้มีชนะค่ะ และที่สำคัญนะคะ ต้องรู้อภัยค่ะ โดยเฉพาะการให้อภัยตัวเองสำหรับความพ่ายแพ้ค่ะ และสิ่งที่หนูจะบอกกับครอบครัวนะคะ หนูมีสองพอสำหรับครอบครัวค่ะ พอที่หนึ่งคือพลังค่ะ พลังที่มาจากกำลังใจและกำลัง support ต่างๆ ของครอบครัวในทุกๆ กิจกรรมค่ะ ส่วนพอที่สองนะคะ คือพลังเช่นกันค่ะ พลังที่มาจากความเหน็ดเหนื่อยของครอบครัว ทำให้เปรียบเสมือนเชื้อไฟในการกระตุ้นตัวหนู ให้หนูมีการพัฒนาในเวทีข้างหน้าค่ะ No one lost forever and no one wins forever, depending on individual effort and struggle. และในวันนี้ต้องมีผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียว ท่านคณะกรรมการคะ น้องปลายฟ้านี่แหละค่ะ ที่สมควรแล้วที่จะได้เป็นอุบล SUPERMODEL ในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โหหนึ่งนาทีเป๊ะ <laughs> อยู่ก่อนค่ะปลายฟ้าอยู่ก่อนเดี๋ยวรอชมคะแนนของเราหน่อยนะคะ ใช้เวลาได้พอดีเป๊ะหนึ่งนาทีนะคะ เอาละค่ะก็ดูคะแนนกันสักหน่อยนะคะ ที ศูนย์ เจ็ด นะคะ น้องปลายฟ้า ที ศูนย์ เจ็ด ขอคะแนนจากคณะกรรมการเลยค่ะ ยกคะแนน คือเป็นคำตอบจากใจนะคะ inner นะคะอ่ะมาด้วย สิบ คะแนน สิบ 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 และ สิบ ค่ะ ทุกช่อง พักผ่อนได้ค่ะปลายฟ้า เอาละค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อด้วย ที ศูนย์ แปด น้องมิ่งค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ ถ้าวันนี้มีการพ่ายแพ้เกิดขึ้นกับตัวหนู หนูก็จะบอกกับตัวเองว่า หนูไม่เสียใจเลยค่ะ เพราะวันนี้หนูทำเต็มที่มุ่งมั่นตั้งใจ และระยะเวลาที่หนูได้ทุ่มเทฝึกฝนตัวเอง ทั้งเรื่องการพูด การเดิน ทำให้หนูมีความมั่นใจที่จะก้าวขึ้นมาเวทีนี้ และหนูยอมรับในการตัดสินใจของท่านคณะกรรมการที่ทรงเกียรติ ฉะนั้นหากวันนี้คุณไม่ใช่ผู้ชนะ ก็เท่ากับคุณเป็นผู้แพ้ แต่หนูเชื่อว่าคุณไม่ได้แพ้ตลอดไปค่ะ โอกาสมีให้กับคนที่มุ่งมั่นและตั้งใจอยู่เสมอ จงเปลี่ยนความพ่ายแพ้เสียใจให้เป็นแรงผลักดัน แล้วคุณจะถึงฝั่งฝันของผู้ชนะในที่สุดขอบคุณค่ะ
และนี่คือคำตอบของน้องมิ่ง ที ศูนย์ แปด นะคะ ขอดูคะแนนของน้องมิ่งกันสักหน่อยดีกว่านะคะ ที ศูนย์ แปด น้องมิ่ง ขอคะแนนจากคณะกรรมการค่ะ เชิญค่ะ เก้า เก้า สิบ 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 เก้า และ สิบ ค่ะ ขอเสียงปรบมือกับน้องมิ่งด้วยนะคะ ที ศูนย์ แปด ค่ะ น้องมิ่งพักผ่อนได้เลยนะคะ ต่อด้วย ที สิบเอ็ด น้องแก้มค่ะ เชิญค่ะ
ถ้าวันนี้แก้มเป็นผู้แพ้นะคะ แก้มจะบอกกับตัวเองว่า แก้มทำดีที่สุดแล้ว หนูอาจจะไม่ใช่คนที่สวยที่สุดหรือเก่งที่สุด แต่หนูเต็มที่ทุกครั้งที่ได้มายืนบนส้นสูง ทุกการแข่งขันย่อมมีแพ้มีชนะปะปนกันไป หากวันนี้หนูแพ้ หนูจะไม่ละความพยายาม หนูจะเอาข้อบกพร่องของหนูมาแก้ไข หนูจะเรียนรู้และพัฒนาตัวเองต่อไป และแม่คะ ถ้าวันนี้หนูแพ้ แต่หนูได้มิตรภาพ ได้เพื่อนใหม่ ได้เจอเพื่อน หนูคิดว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับหนูเลยค่ะ มากกว่าชัยชนะคือมิตรภาพ รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย แต่สุดท้ายนี้ แก้มคิดว่าวันนี้ต้องเป็นของหนู มงต้องเป็นของหนู ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะอยู่ต่อก่อนนะคะ เดี๋ยวเราฟังรังฟังคะแนนกันสักนิดหนึ่งนะคะโอเคค่ะ น้องแก้มคะแนนของน้องแก้มทีสิบเอ็ดนะคะ ขอคะแนนจากคณะกรรมการค่ะ เชิญค่ะ ยกได้เลยย้ำอีกรอบนะคะ ทีสิบเอ็ดน้องแก้ม เก้า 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 สิบ สิบ เก้า และ เก้า ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องแก้มทีสิบเอ็ดนะคะต่อด้วย ทีสิบสอง น้องโฟกัสค่ะ เชิญค่ะ
ถ้าสมมุติว่าหนูได้รับความพ่ายแพ้ในวันนี้นะคะ หนูจะกลับไปบอกครอบครัวและตัวเองว่า วันพระไม่ได้มีแค่หนเดียวค่ะ หนูจะกลับไปพัฒนาและฝึกฝนตัวเอง และกลับมาสู้ใหม่อย่างแน่นอนค่ะ ทุกคนเชื่อและเห็นด้วยกับหนูไหมคะ ว่าบนโลกใบนี้คงจะไม่มีใครที่แพ้และชนะเสมอไป หนูเองก็เป็นเด็กคนหนึ่งค่ะ ที่ผ่านการพ่ายแพ้และชัยชนะมา ในเมื่อเราชนะแล้ว เราก็ต้องหัดยอมรับกับความพ่ายแพ้ และต้องรู้จักการแพ้ให้เป็นค่ะ ครอบครัวของหนูสอนไว้เสมอว่า การที่เราแพ้ก็ไม่ใช่ตัววัดผลว่าเราจะไม่เก่งหรือด้อยกว่าใคร แต่เป็นเพราะบริบทของแต่ละเวทีที่มีอะไรที่แตกต่างกัน เราต้องรู้จักยอมรับและให้โอกาสคนอื่น และยินดีกับชัยชนะของคนอื่นค่ะ พีดีคะร้อยเอ็ดอุบลก็แค่ปากซอย You can if you think you can. Thank you ขอบคุณค่ะ
ว้าว มีอีกไหมคะ <laughs> โอ้โห ถูกใจมากเลยใช่ไหมคะ ทีสิบสอง น้องโฟกัสค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูคะแนนของน้องโฟกัสกันสักหน่อยนะคะ คณะกรรมการคะ ขอคะแนนโฟกัสหน่อยค่ะ ยกเลย ทีสิบสอง โฟกัสค่ะ ขออนุญาตประกาศอย่างนี้นะคะ สิบ คะแนนทุกช่องค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะคะ โอ้โห ทีสิบสอง โฟกัสต่อด้วย ทียี่สิบเอ็ด น้องออมแอมค่ะ เชิญค่ะ
แน่นอนค่ะ จังหวะชีวิตของคนเรานั้นช่างแตกต่างกันยิ่งนัก ขึ้นอยู่กับการอาศัยประสบการณ์และความอดทน ต่อสู้กับความรู้สึกถอดถอยได้แค่ไหน หนูบอกกับตัวเองเสมอว่า อดทนและเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในการแข่งขันมาอย่างหนัก จนหนูคิดว่าเวลาที่เหมาะสมของหนูนั้นมาถึง แต่ครั้งแล้วครั้งเล่า ความพยายามของหนูก็ถูกสลัดลงเวที และเรียนรู้กับคำว่าพ่ายแพ้ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องโชคชะตา ไม่ใช่ลิขิตชะตาชีวิต แต่หากเป็นตัวของหนูที่เรียนรู้ทุกครั้งเมื่อพ่ายแพ้ และหนูก็อยากจะบอกกับแม่ว่า แม่คะ พยายามมากี่ครั้ง พ่ายแพ้มากี่หน ไม่เห็นเป็นไร พยายามอีกครั้ง แพ้อีกครั้ง แต่แพ้ครั้งนี้จะดีกว่าเดิมค่ะ สุดท้ายนี้ออมแอมก็อยากจะบอกกับแม่ป๋อมว่า แม่ป๋อมคะ In the past I have to learn a lot about the world. Thank you. ขอบคุณค่ะ
และนี่คือคำตอบของ ที ยี่สิบเอ็ด นะคะ น้องออมแอมค่ะ ที ยี่สิบเอ็ด เราจะมาดูคะแนนของเธอกันว่าจะได้คะแนนเท่าไหร่ ขอคะแนนจากคณะกรรมการค่ะ เชิญค่ะ เอาละค่ะ คะแนนมีอยู่ว่า สิบ เก้า เก้า สิบ สิบ เก้า สิบ และ สิบ ค่ะ นี่คือคะแนนของ ที ยี่สิบเอ็ด นะคะ คุณน้องแอมเนาะนะคะ โอเคค่ะ ต่อมาที่ ที ศูนย์สอง น้องพลอย เชิญค่ะ
ค่ะ ถ้าวันนี้พลอยไม่ใช่ผู้ชนะพลอยจะบอกกับตัวเองว่า ครั้งต่อไปพลอยต้องดีกว่าเดิม ต้องกลับไปพัฒนาตัวเอง แก้ไขจุดผิดพลาด เพื่อที่กลับมาแข่งขันในครั้งต่อไป ให้เป็น The Winner ถึงพลอยจะมาไกลจากเวียงจันทร์ประเทศลาวพลอยก็จะไม่ท้อ แม้พลอยจะเหนื่อยขนาดไหนพลอยก็จะฝึกฝนเพื่อให้พ่อแม่พลอยภูมิใจในตัวพลอย ถ้าวันนี้พลอยเหนื่อยยังมีคนที่เหนื่อยกว่าพลอยค่ะ คือพ่อแม่ สักวันพลอยจะต้องเป็นที่หนึ่งบนเวทีแม่ป๋อมให้ได้ค่ะพลอยเชื่อว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ขอขอบพระคุณค่ะ
และนี่คือ ที ศูนย์สอง น้องพลอยดูดูคะแนนของตัวเองก่อนนะคะ น้องพลอยมาดูคะแนนจากคณะกรรมการกันนะคะ ที ศูนย์สอง น้องพลอยนะคะเอาละค่ะ ตอนนี้ขอคะแนนให้กับน้องพลอยค่ะ คณะกรรมการยกคะแนนได้เลยค่ะ ที ศูนย์สอง นะคะ คะแนนเริ่มที่ เก้า เก้า สิบ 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 เก้า เก้า และ สิบ ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องพลอยด้วยนะคะ ต่อไป ที สิบหก น้องต้นข้าวค่ะ เชิญค่ะ
ถ้าหนูได้รับความพ่ายแพ้ในวันนี้ หนูจะกลับไปฝึกฝนและพัฒนาตัวเองใหม่อย่างแน่นอนค่ะ เพราะหนูมีความเชื่อมั่น และศรัทธาในตัวเองว่าต้องมีสักวันหนึ่งที่เป็นวันของหนูให้ได้ ทุกคนเคยล้มเคยพลาดกันใช่ไหมคะ ขอแค่ทุกคนลุกขึ้นสู้ ก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ การที่เราแพ้ในวันนี้ ไม่ใช่ว่าเราจะแพ้ตลอดไป และไม่ใช่ว่าในวันข้างหน้า เราจะไม่มีวันชนะ ขอบคุณพีดีที่ทำให้หนูและเพื่อนๆ ได้มาแสดงศักยภาพบนเวทีนี้ และถึงหนูจะเป็นน้องใหม่ในเวทีการประกวด หนูก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด ขอแค่ให้โอกาสหนูนะคะ ขอบคุณค่ะ
ว้าว อยู่ต่อก่อนนะคะ น้องต้นข้าวเดี๋ยวรอดูคะแนนของตัวเองค่ะ ที่หนึ่งหกน้องต้นข้าวนะคะ คณะกรรมการคะขอคะแนนให้กับน้องต้นข้าวด้วยค่ะ ยกคะแนนได้เลย เก้า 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 สิบ เก้า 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 และสิบค่ะ นี่คือคะแนนของน้องต้นข้าว ที สิบหก นะคะ เชิญน้องอลิส ที สิบเก้า ค่ะ
หากวันนี้น้องอลิสแพ้ หนูจะปรับปรุง แก้ไขในส่วนที่ผิดพลาด หนูจะไม่หยุดพัฒนาและฝึกฝนตัวเองต่อไปค่ะ หนูขอบอกกับคุณแม่ว่า ขอบคุณที่คอย support หนู คอยให้กำลังใจหนู ให้หนูเดินตามความฝัน สักวันหนึ่ง หนูจะทำให้คุณแม่ภูมิใจในตัวหนูค่ะ และสุดท้ายนี้ น้องอลิสขอกราบขอบพระคุณ ผู้จัดทีมงาน ชาวประชาวอุบลราชธานี ที่ให้การต้อนรับน้องอลิสเป็นอย่างดี ในวันนี้น้องอลิสรู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ ที่ได้ขึ้นมาอยู่บนเวที อุบล ซูเปอร์โมเดล สองพันยี่สิบสาม นี่คือชัยชนะของน้องอลิสแล้วค่ะ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ
และนี่คือ ที สิบเก้า น้องอลิสอยู่รอดูคะแนนนะคะ โอ้โห มีไฮไลท์ส่งท้ายด้วยนะคะ น่ารักมาก ๆ เลยค่ะ ที สิบเก้า น้องอลิสอยู่ดูคะแนนจากคณะกรรมการก่อนเลย เราบอกคะแนนกันแบบ real time เลยนะคะ ตอนนี้พร้อมไหมคะคณะกรรมการ พร้อมแล้วนะคะ พร้อมแล้วยกคะแนนได้เลยค่ะ เชิญค่ะ ที สิบเก้า น้องอลิสนะคะ คะแนนที่ได้รับคือ เก้า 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 และ เก้า ทุกช่องค่ะนะคะ ขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะคะ ที สิบเก้า น้องอลิสค่ะ ต่อด้วยนะคะ ที ยี่สิบห้า น้องปริมเชิญได้เลยนะคะ
ค่ะ ถ้าวันนี้น้องปิมพ่ายแพ้นะคะ น้องปิมจะบอกกับตัวเองว่า น้องปิมจะไม่หยุดพยายามตัวเองค่ะ และจะพยายามต่อไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็หนูจะบอกกับผู้ปกครองว่า หนูพยายามเต็มที่แล้วและหนูไม่เสียใจที่หนูพ่ายแพ้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะคะ ที่ ยี่สิบห้า น้องปริม เดี๋ยวรอดูคะแนนของตัวเองก่อนนะคะ ที่ ยี่สิบห้า น้องปริม คะแนนของคณะกรรมการเป็นยังไงบ้างคะ ขอดูคะแนนหน่อยค่ะ ยกป้ายคะแนนได้เลย อ่า ไม่เหมือนกันนะคะ <laughs> มี เก้า นะคะ เก้า สิบ เก้า แปด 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 และ เก้า ค่ะ ทวนอีกรอบนะคะ ขออนุญาตกรรมการยกค้างไว้ก่อนนะคะ ขออีกรอบนะคะ เก้า เก้า สิบ เก้า แปด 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 และ เก้า ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ นี่คือคะแนนของ ที ยี่สิบห้า น้องปริม ถัดไปนะคะ ที ยี่สิบสาม น้องคิดงามค่ะ
ถ้าวันนี้น้องคิดงามได้รับความพ่ายแพ้ น้องคิดงามจะบอกกับตัวเองและครอบครัวว่า อย่ากลัวและอย่าเสียใจกับความพ่ายแพ้ แค่มีความสุขและรู้จักยอมรับ บนโลกนี้ไม่มีใครไม่เคยพ่ายแพ้จริงไหมคะ น้องคิดงามเชื่อว่าทุกการพ่ายแพ้คือสัญญาณที่ต้องการให้เรากลับมาพัฒนาตัวเองให้มากขึ้น หากเราพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ สักวันความสำเร็จนั้นจะต้องเป็นของเราอย่างแน่นอนค่ะ I do it I believe it I think we'll be successful. Thank you. ขอบคุณค่ะ
ว้าว และนี่คือคำตอบของน้องคิดงามนะคะ ที ยี่สิบสาม หรือ ที สองสาม ค่ะ ที สองสาม นะคะ ที สองสาม น้องคิดงามนะคะ เอาละค่ะ คณะกรรมการขาพร้อมแล้วนะคะ ขอคะแนนให้กับ ที ยี่สิบสาม น้องคิดงามค่ะ ยกป้ายคะแนนกันเลย เอาละค่ะ เสียงแตกนะคะ คะแนนไม่เหมือนกันนะคะ มีคะแนนเริ่มต้นที่ สิบ เก้า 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 สิบ เก้า และ สิบ ค่ะ นะคะ นี่คือคะแนนของน้องคิดงาม ที ยี่สิบสาม ต่อไปน้องเบลินดา ที ยี่สิบ เชิญได้เลยค่ะ
ค่ะ ถ้าวันนี้น้องเบลินดาได้รับความพ่ายแพ้นะคะ น้องเบลินดาอยากจะบอกกับตัวเองว่า วันนี้น้องเบลินดาไม่ได้แพ้ค่ะ แค่มันยังไม่ใช่วันของหนู หนูอยากจะบอกให้ตัวเองสู้อีกนิด หนูเชื่อว่าสักวันมันต้องเป็นของหนูค่ะ และหนูอยากจะบอกกับแม่ว่า แม่อย่าเพิ่ง แม่อย่าเพิ่งเสียใจหรือหมดหวังในตัวหนูนะคะ เพราะว่าเพราะว่าสักวันหนูเชื่อว่าหนูสามารถนำเอาชัยชนะและความสำเร็จมาให้แม่ภูมิใจได้ และหนูก็อยากจะบอกกับกรรมการนะคะว่าหนูพร้อม พร้อมที่จะปรับปรุง พร้อมที่จะแก้ไขในทุกๆข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น เพื่อให้หนูเป็นหนูในเวอร์ชันที่ดีขึ้นค่ะ You worth consists in what you are and not what you have. Thank you.
และนี่คือนะคะคำตอบของนะน้องเบลินดา ที ยี่สิบ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคะแนนของน้องเบลินดากันสักนิดหนึ่งนะคะคณะกรรมการขาพร้อมแล้วขอดูคะแนนของ ที ยี่สิบ เบลินดาเลยค่ะ ยกคะแนนได้เลยค่ะ ที ยี่สิบ เบลินดานะคะ สิบ เก้า สิบ เก้า แหมสลับกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วทางนี้นะคะ เก้า และอีกสามช่องที่เหลือ สิบ คะแนนค่ะ เอาละค่ะก็นี่คือคะแนนของน้องเบลินดาที่ ยี่สิบ นะคะ ขออนุญาตนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ คนสุดท้ายน้องกุ้งกิ้งที่ ศูนย์สี่ ค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยสิ่งที่หนูจะบอกกับครอบครัวคือ ขอบคุณนะคะ หนูรักแม่กับป๊านะ ที่คอย support หนูอยู่ตลอดเวลา วันนี้หนูแข็งแกร่งขึ้นมากๆ แม่กับป๊าไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะ ทุกๆการแข่งขัน ย่อมมีแพ้มีชนะ สิ่งที่หนูจะบอกกับตัวเองคือ หน้าที่ของผู้ชนะที่แท้จริง คือการที่เรายังยืนหยัดที่จะฝึกฝนพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา และหนูจะให้กำลังใจตัวเองมากที่สุด เพราะหนูเชื่อว่าหนึ่งล้านกำลังใจไม่เท่ากับหนึ่งกำลังของตัวเอง ปีหน้าหนูจะกลับมาใหม่ และแสดงให้ทุกคนเห็นว่าหนูมีการพัฒนาที่ดีขึ้น พร้อมที่สวมมงกุฎอย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่คือน้องกุ้งกิ้งนะคะ ที ศูนย์สี่ เราจะมาดูคะแนนของ ที ศูนย์สี่ กุ้งกิ้งกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ คณะกรรมการคะยกป้ายคะแนนกันได้เลยค่ะ โอ้โห กดดันเลยนะคะเนี่ย <laughs> นะคะ ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตอ่านคะแนนนะคะ สิบ เก้า สิบ เก้า แล้วก็พลิกด้านหน่อยค่ะ สิบ เก้า และอีกสองช่องที่เหลือ สิบ คะแนนนะคะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ว้าว <laughs> โอ้โห นะคะ เอาละค่ะทุกท่านคะ เป็นยังไงกันบ้างผ่านไปแล้วสำหรับรอบสปีช สิบสาม คนสุดท้ายนะคะ ก็ถือว่าเข้มข้นนะคะ แล้วก็เป็นการให้คะแนนแบบเรียลไทม์กันด้วย เราก็ได้ฟังนะคะ เรื่องราวของสปีชที่เราให้โจทย์ไปนะคะ นั่นก็คือหากวันนี้คุณได้รับความพ่ายแพ้ คุณจะพูดกับตัวเองว่า อย่างไรและบอกผู้ปกครองว่าอย่างไรนะคะนั่นก็คือหัวข้อ speed ค่ะที่น้องๆได้ตอบกันไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะคะก็ได้ฟังความคิดเห็นส่วนใหญ่ก็คือผู้เข้าประกวดเนี่ยเป็นสายนักสู้ทั้งนั้นเลยนะคะก็พร้อมที่จะสู้ต่อพร้อมที่จะพัฒนาไปเรื่อยๆนี่คือไฟแรงนะคะที่ทางโมเดลนะคะผู้เข้าประกวดของเราเนี่ยนะคะมีกันทุกๆคนเลยทีเดียวด้วยค่ะเอาละค่ะก็ สำหรับในช่วงนี้นะคะก่อนที่เรานะคะจะไปทราบการประกาศ หก คนสุดท้ายนะคะในช่วงนี้ขออนุญาตแจ้งให้ทุกท่านทราบว่าเราจะทำการปิดโหวตรางวัล Popular Vote กันแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะขอเสียงปรบมือหน่อยนะคะให้กับน้องๆเรารวบรวมคะแนน Popular Vote กันอยู่นะคะสำหรับหลังบ้านนะคะแล้วก็ตอนนี้ ก่อนที่เราจะทราบว่าใครได้หกคนสุดท้ายนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะมาสัมภาษณ์คณะกรรมการกันหน่อยสักนิดนึงนะคะก็ไม่เชิงว่าสัมภาษณ์ซะทีเดียวค่ะก็เป็นเรื่องที่อยากจะให้ข้อแนะนำนะคะไปด้วยกันแล้วกันนะคะสำหรับท่านที่